มีใครคิดแบบนี้กันบ้างครับว่า kit เก็บเสียงเนี่ยมันดีกว่าตัวดั้งเดิมครับมันดีกว่า kit ที่ไม่เก็บเสียงครับมีใครคิดแบบนี้อยู่หรือเปล่าและมีใครคิดแบบว่าเอ้ยจริงๆแล้วนะ kit เก็บเสียงมันก็เหมือน kit ธรรมดาแหละเราแค่คิดไปเองนะครับผมก็นะครับใครที่กำลังสงสัยอยู่ตรงนี้เนี่ยสำหรับใครที่แบบว่ายังไม่รู้นะเดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่ถ้าเลือกระหว่าง kit ธรรมดานะครับกับ kit เก็บเสียงเนี่ยผมเลือก kit เก็บเสียงนะ ตัวเก็บเสียงเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยก็รู้สึกว่ามันลั่นหัวดียิงโป๊ะโป๊ะเข้าหัวง่ายนะครับแต่มาลองเทียบสเปคกันจริงๆเดี๋ยวผมยกตัวอย่างอย่าง kit Super V กับ kit ในตำนานที่หลายคนน่าจะรู้จักเลยนะครับอันนี้ kit Super V ธรรมดานะก็คือ kit ธรรมดานั่นแหละอ่ะ กับ kit นี่ครับ kit หัวใจคูเปอร์เบเกอร์ หรือ Demonic นะครับหรือ นี่เลยเอา kit Blue แล้วกันนะ kit Blue นี่น่าจะ ตำนานสุดๆแล้วนะครับเนี่ยพอลองเทียบกันอ่ะมันแตกต่างกันแค่จำนวนกระสุนเว้ย เห็นไหม เหมือนกันเปียบเลยแต่แค่กระสุนนะมันน้อยกว่าแค่นั้นเองครับไอตัว kit Super V ธรรมดาแต่ถ้าเป็นตัว kit แบบว่า Super V แบบเวอร์ชันย้อมสี นะครับถ้าเทียบกันเห็นไหมเหมือนกันเป๊ะเลยอันเนี้ย เทียบกับ kit Garena เป๊ะเลยครับ แต่ก็ ที่มันแตกต่างกันก็คือในเรื่องของ มีเขาเรียกตัวเก็บเสียงเนาะแตกต่างแค่เก็บเสียงก็ไม่เก็บเสียงแค่นั้นเองนะครับ นะ ก็นะครับถ้าเทียบกับหลายๆปืนเนี่ยอย่างพินแดด SS3 เนี่ยอะลองดู ของผมเนี่ยมีตัวทั้งเก็บเสียงกับไม่เก็บเสียงนะ Battle Pass เอาลองเทียบดู เห็นไหม เหมือนเปียบ เหมือนเปียบเลยถ้าเทียบในเรื่องของสเปคเนี่ยมันเหมือนกันเป๊ะเลยอะอย่างอีกกระบอกเลยกัน RT7 อันนี้ปืนยอดฮิตนะครับชาวบ้านชาวเมืองมีกันเขาเรียกชอบกันหมดนะครับในยุคปัจจุบันนะ <laughs> เห็นปะ ชอบเล่นกันหมดเห็นไหม เหมือนกันแบบคือสเปคเราเทียบกันตรงนี้มันเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยแต่เวลาเราเล่นเนี่ยมันก็ให้อารมณ์ประมาณว่าแบบ เฮ้ยเหมือนมันลั่นดีกว่าเนาะอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าตัวเก็บเสียงบางกระบอกก็อาจจะมีการเขาเรียก stat อาจจะมีเปลี่ยนนิดนึงนะ คุ้นๆอยู่ว่าเหมือนว่าจะมีนะอันนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าตัวที่มันจะแตกต่างกันจริงๆเลยก็คือจะเป็น kit CRB ครับ kit CRB นี่แหละจะแตกต่างจาก kit นะครับตัวที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ ตัว kit Super V ธรรมดา kit Super V เก็บเสียงแต่ถ้าเป็น kit Super V CRB เนี่ยอันนี้แตกต่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเล่น kit นะครับทั้ง2เวอร์ชันเลยเวอร์ชันเก็บเสียงกับไม่เก็บเสียงนะคลิปนี้ผมก็เปิด kit Midnight Blue มาเล่นแล้วนะครับแต่พอลองเทียบสเปคให้คุณดูได้เห็นกันแล้วเนี่ยก็จะสังเกตได้นะว่าสเปคเนี่ยมันเหมือนกันเลย หรือที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเราคิดกันไปเองจริงๆนะครับ หรืออาจจะแบบจิตปรุงแต่งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็จะไปเล่น kit เก็บเสียงให้คุณดูได้ดูกันนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะเป็นยังไงนะครับ มาดูกันว่าผมจะระหว่างคิดเก็บเสียงกับไม่เก็บเสียงเนี่ยผมจะยิงอันไหนลั่นกว่านะครับ นี่มาถึงคิดเก็บเสียงกับ headshot อยู่ตรงเมื่อกี้แล้วนะขวา สวยครับเพื่อนทำดี นะมาถึงก็ลั่นไปแล้ว2หัวครับอันนี้ผมใส่ฉายาลั่น4เนาะ สวยครับโอ้โหมาถึงเจอลูกซองเอ้ยไม่ใช่ลูกซอง ปืนมังกรลูกซองอยู่ข้างหน้าเราเมื่อกี้ โอ้โหโอ้โห <laughs> ยิงไม่โดนเลยช็อตเมื่อกี้นะฮะ เฮ้ย <laughs> ก็ พี่ก็ตัดสินใจได้ดีนะครับ <laughs> พี่ก็ตัดสินใจได้ดีแล้ว แต่ว่าคราวนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการเล่นของผมอะเนาะถ้าผมเอ้าสุดท้ายก็ทีมผมได้ เฮ้ย สุดเกิน โดนเนี่ยโดนเนี่ยโดนโมเดลพิมพ์ไงเนี่ยโดน นี่โมเดลพิมพ์ไงโมเดลพิมพ์ไง <laughs> โมเดลพิมพ์ไงเดี๋ยวค่อยพิมพ์เล่นก่อน นี่ไงนี่ไง หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน แต่สำหรับผมอะ ผมก็เป็นคนคิดไปเองเหมือนกันแหละ <laughs> ในเรื่องของคิดเก็บเสียงอะ <laughs> รู้สึกว่าคิดเก็บเสียงมันเล่นง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยจะเหลาเหรอ เกินไปเปล่าเกินไปเปล่าเหลาเพื่อนนายก่อนเลยแล้วกัน เหลาคนในทีมนายก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวเหลาผมต่อนะครับ นี่ มา นี่พยายามตั้งใจเล่นให้ดีนะ อ้าวเฮ้ย วิ่งมาเหล่าชนได้ เกินไปเป้า เกินไปเป้า ทำไมมีแต่คนจะเหล่ากูว่าห้องนี้มันเกิดอะไรขึ้นวะผมไปทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าวะ นี่ไงนี่ไงจัดให้ ศัตรูเยอะครับ เป็นตาลูกซองควงศัตรูเยอะไปหน่อยนะ ศัตรูเยอะไปหน่อย โอ้โห ต้องตายได้แล้วซัดขนาดนั้น แม่งเอ้ย เพื่อนถอย จัดการเอง อีขัดใจนะเนี่ยยิงจังเลยลูกซองอะ มา อี ยิงมาขนาดนี้ ก็ยังรู้สึกว่าคิดเก็บเสียงมันลั่นดีกว่า <laughs> เหมือนมันลั่นหัวมันยิงหัวง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ย เสียแต่มันผมคิดไปเองแหละ คิดธรรมดาตอนแรกผมจะยิงได้เลย อันเนี้ยเดี๋ยวมาลองเล่นห้อง Hunter ดีกว่าเดี๋ยวได้รู้เลย นะครับเดี๋ยวได้รู้เลย โอ้โหแต่เป็นห้อง Hunter ที่เปิด ปืนพกนะครับ เราก็สามารถเล่นธนูได้นะครับ ไป ไป อันนี้กูยิงไม่โดน <laughs> ใครเห็นก็ไม่รอด จัดได้นะ เฮ้ยเดี๋ยว มีคนเล่นด้วยนะคิดเก็บเสียงอ่ะมีคนเล่นด้วยเห็นปะ เมื่อกี้มีคิดเก็บเสียงหนึ่ง เนี่ย นี่เล่นห้อง Hunter ไม่ต้องเล่นเซเวอร์ก็ได้นะบางที เล่นอะไรที่มันช่วยวิ่งไวดีกว่า เนี่ยผมก็ยังลั่นเหมือนเดิมนะเล่นห้อง Hunter ผมยังยิงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเหมือนเดิม แต่มีใครคิดเหมือนผมไหมพอมาเล่นห้อง Hunter มันยิงหัวแตกง่ายกว่าห้องธรรมดามีคนคิดเหมือนผมไหม อันนี้ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะอันนี้ผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน นี่ไงเชดเดช็อต เนี่ย ผมคิดไปเอง สุดท้ายผมว่ายิงลั่นเหมือนเดิมเห็นป่ะ เห็นไหม ผมคิดไปเองทั้งนั้นนะครับ แท้คิดไปเอง <laughs> อันนี้ผมไม่ได้ว่าคนดูนะแต่คนดูผมก็เหมือนว่ากูวะ <laughs> ถ้าแบบคนดูบางคนแบบ คิดเหมือนผมไงอะไรเงี้ย โอ้โหเดี๋ยวดิ ไม่มีใครยิงพี่แกเลยนะ พี่แกเอาปืนพกมายิงเลยอ่ะ เอาซ้าย เฮ้ย เอาลูกซองมายิงในห้องแอนเตอร์ เราเคยเล่นมาก่อนอ่ะ เฮ้ย อุ้ยมันเป็นอย่างนี้นี่เองอ๋อ เป็นแผนในการเปิดอะไรนะ ปืนพกในห้องเฮนเตอร์ของนายสินะ ได้เลย เราก็มีของเราเหมือนกันเว้ย อาจจะไม่ใช่สกอร์เปียน แต่เราเป็นเทคนายอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลั่นอย่างวะ เฮ้ยพอเล่นคลิปเก็บเสียงแล้วมันลั่นอย่างวะ ก็แบบโบ๊ะโบ๊ะเลยอ่ะ พุกแหละเมื่อกี้ เพราะเนี่ยมัน จังหวะมันพอดี เรียกกันภาษาเกมเมอร์เลยว่านะ timing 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 <laughs> timing ดี timing ดีอะ โอ้ย ขอลมหน่อยไม่ได้หรอครับ เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ คิดเก็บเสียงที่ธรรมดา เหมือนกันเลยว้าผมคิดเอง <laughs> มันก็ประมาณนี้ครับ นะ ลองวางระเบิดดีกว่า สวย เมื่อกี้รอดได้ไงวะ <laughs> เมื่อกี้รอดได้ไงวะ ไม่น่ารอดเลยนะเมื่อกี้แต่รอดไปแล้วนะครับ ผมจะรอตรงนี้ดีกว่า โอเคเพื่อนเล่นบาเลตสอง ดีครับแบกหน่อย เฮ้ย ตายได้ไงวะ โดนใคร สวยครับดี โอ้โหเพื่อนขอบคุณครับ เพื่อนบอกไม่ได้ช่วยมึงมึงรัดกู โอ้โหนึกว่าสามแยกมา
Bomb has been planted. Triple kill.
บาเลตอยู่ไหนเอ้า บาเลตอยู่ท่านเอ
Bomb exploded.
ก็ประมาณนี้แหละว่า ใครที่คิดไปเองอยู่นั่นแหละพวกคุณคิดไปเอง ใครที่คิดแบบ ใครที่คิดว่ามันลั่นกว่าพวกคุณคิดไปเองเลย แต่ไม่ต้องห่วงนะก็ดูนี่ผมว่าตัวเองละผมว่าตัวเองอยู่ด้วยนะไม่ต้องห่วง แซวเล่นๆด้วยพูดขำๆด้วยเดี๋ยวบางคนคิดจริงเดี๋ยวกลัวนะ จะด่าเรานะ โอ้โหไม่โผล่ไม่โผล่ไม่โผล่โผล่ไปกูแตกแน่นอน พอได้เด้งหู เฮช็อตอยู่นัว โอ้โหเกือบตายเพื่อนขอบคุณครับเพื่อนขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบคุณมาก ใครเห็นเขาไม่รอดแล้วนะเมื่อกี้ รอบนี้โดนระเบิด อ๋อ นึกว่าทักทายเรา สวยแบบ สวยโอ้โห ผมมาแล้วเกมพลิกเหรอเนี่ยก็ดู ช่างปรับปื้ม เอ้า
Red team win.
เย่อะไรวะยังไม่ได้ยิงเลยเมื่อกี้
Okay, let's go.
โอ้โหโอ้โหโอ้โห จะรอดไหมเนี่ยกูเข้ามาห้องนี้ ระวังถังนะเว้ยโอ้โห พี่ชายไม่ระวังถังเลยถ้าเป็นคนอื่นนี่ยิงไปแล้วรู้ไหมเมื่อกี้ผมเกือบแพ้เสียงในหัวแล้วด้วยผมจะบอกให้จริง เกือบแล้ว
Bomb has been planted.
อ้าวบี หลุดไวมัก วิ่งเดี๋ยวผมไม่ต้องรอแล้วตอนนี้ เฮ้ยเดี๋ยว
Fire in the hole! Bomb defused.
สวยโอ้ยเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว โอ้เมื่อกี้มีสองคนนะตอนแรกนึกว่าคนเดียวนะ นึกว่าคนเดียวด้วย
All right, let's move out.
อ้าว รอตั้งนาน มาดู เขายิงกันจะหมดอยู่แล้ว โอ้ย โอ้ย อะไร ไอผมก็รอตั้งนานเมื่อกี้
All right, let's move out.
เอาบ้างดีไหม เฮ้ยกูแตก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 เฮ้ย ตอนแรกนึกว่าขึ้นฐานไปแล้ว
Chain headshot.
เฮ้ย เชนเฮดช็อตอยู่โน่อ่ะ
All right, let's move out. Fire in the hole.
ว้ายหัวกับแตกค่ะกลับมาแล้วค่ะ
Headshot.
สวยโห เฮ้ยขอดิ <laughs> โอ้ตายนะครับมาอยู่ฝั่งนี้นี่ มีชัยไปกว่าครึ่งจริงๆผมไม่กล้ากดออกเลย
Mission success.
ไม่อยากไปฝั่งนู้นเลยคือ น่าจะมีคนไม่กดอยู่อ่ะมันช่องมันว่าง ที่หนึ่งตั้งนานละ เอา เรียบร้อยกูสองรอบแล้วเนี่ย โอ้ย วิ่งไม่ให้เขายิงสภาพ
Win.
เศร้า วิ่งไปเขายิง อย่างลั่นครับถ้าตัวนี้ไม่กระพริบนะถ้าคนนี้ไม่กระพริบนะผมอาจจะได้อีกหนึ่งครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่มาหรอ
Protection.
โอ้โห อีกทีอีกทีอีกที ในบ้านเต็มเลย อ้าว ไม่สับหรอกครับลูกซองถ้าสับนี่ได้แล้วนะเมื่อกี้ ถ้าสับนี่ได้แล้ว มาเอาละหลังๆไม่คงไม่คิดแล้วผม ยิงโดนตัวหมดเลย <laughs> จับคิดบูนี่มันลั่นโป๊ะปะโป๊ะปะแบบยิงง่ายอ่ะมันง่ายอ่ะไอ้ โอ้โห triple kill อ่ะ triple kill อ่ะ เนี่ย โอ้โห เกมจบไปเรียบร้อย เฮ้ยมายิงไม่ทัน นะครับรอบท้ายแล้วอันนี้ก็ผมขออนุญาตเล่นคิดบูยาวๆเลยกันนะครับไม่มีอะไรเหตุผลก็ เล่นเฉยๆอยากเล่นเอาจริงๆก็สุดท้ายผมก็ I love คิดบูมากกว่าว่ะ ไปยังไงก็ช่าง ยังไงก็สุดท้าย I love คิดบูเว้ยโตมากับคิดบูอ่ะ นี่ไง ดูดินะอย่างลั่นเลย <laughs> แล้วจะไม่ให้กูคิดไปเองได้ไงวะ จับเองทีไรลั่นทุกทีเลยไอ้คิดบู ห้องนี้เปิดไอ้ห้องเดิมนี่หว่า เกือบแตกแล้วนะครับเมื่อกี้ ใครเห็นก็ไม่โหลด จังหวะนี้กูยิงไม่โดนพอกูตั้งใจยิงยิงไม่โดน พอแบบว่า ต้องขนาดไหนวะพี่ชายเอาฝั่งตรงข้าม จนเขาไม่ออกมาเนี่ย เขาออกมาไม่ได้นะ โอ้เยอะเกินเยอะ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 เกินเยอะเกิน คือกระสุนมันหมดแล้วไง เจ๋เนี่ยจอด ห้องเอนเตอร์นี่คือแบบ เป็นห้องที่ วอล์ห้องแห่งการวอร์มยิงหัวชั้นดีเลยเฮ้ยต้องข้ามมาเฮ้ย ถ้าเป็นธรรมดานี่กูรั่วไปแล้ว <laughs> นะครับก็ห้องนี้เป็นห้องเอนเตอร์ที่ ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถที่จะ บุกมาได้เลย ผมก็ไม่ได้เล่นอะไรเลยเนี่ยตอนเนี้ย ได้ยิงนิดสองนิดเองเนี่ยนะ มารอยิงก็ตัวกระพริบเพิ่งเกิดกูแตกอีกแล้วนะเอ้ย นะก็ สำหรับเรื่องคิดนะมันก็ประมาณนี้นั่นแหละนะครับสำหรับใครที่สงสัยนะครับเหมือนผมนะฮะ มันสุดยอดจริงๆเชียว นะครับโอเค เจอกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้าครับผมเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm